สวัสดีฉันคือ robot coolkid และวันนี้ผมจะมาเพื่อฆ่าพวกคุณ เพราะฉะนั้นพวกคุณเตรียมตัวตายได้เลยวันนี้ผมจะอัดคุณขยี้ให้แหลกคืออาจจะกยียูให้แหลกคือ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวตายได้เลยจะไปไหนจะไปไหนไอ้บอกกิ้งไอ้บอกกิ้งเกตนี่ไอ้บอกต่อหน้าฉันเลยใช่ไหมฉันก็ต่อยเลยละกันนะจะเอายังไงต่อนออ้าวกินฮิวอย่างนี้เหรอฉันไม่ยอมแพ้เราแล้วตอนนี้จะไปยังไง ไม่ฉันต่อยหน่อยได้ไหมอ่ะต่อยเลยละกันนะแล้วก็ต่อยจริงจังเลยดิไอ้บีบคอแล้วโอเคลาก่อน bye bye บอชิวไม่ทันแล้ว ผมมาเป็น coolkid เพื่อที่จะสังหารคนเพราะฉะนั้นผมจะฆ่าพวกคุณให้หมดเลยทำไมผมไม่ใช้เสียง robot แววจะพากให้ robot ทำไมวะเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมจะฆ่าพวกคุณเพราะฉะนั้นเตรียมตัวตายได้เลย แล้วตอนนี้อ้าวซวยขออนุญาต summon ลูกน้องโอ้ยโหท่า summon ลูกน้องโคตรเท่คนดูโหถึงกับทำให้ผมนั้นกลับมาเป็นเสียงคนปกติได้เลย ถ้า summon มันเท่เกินคนดูเท่เกินไปอะรับไม่ได้เท่แบบเท่จัดแล้วตอนนี้ก็พุ่งใส่เลยละกันนะแกต้องตายให้หมดเท่านั้นน่ะหูลูกน้องโคตรเท่คนดูเป็นหุ่นยนต์ตามด้วยแล้วก็ skin นี้ท่าวิ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยแอนิเมชันเปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วก็เหมือนจะ skin นี้จะเข้ามาตอนปีใหม่ด้วยก็คือ 2026 นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เอาไงไอเอเลียสฉันจะฆ่าแกบัดนี้สิตอนนี้ผมจะใช้ระบบไล่ฆ่าคนเพราะฉะนั้นพวกคุณเตรียมต้องตายเตรียมตัวตายให้หมดเลยเอาเรียบร้อยอากระทะโคลิคิงเหรอนี่ไงกระทะโคลิคิงต้องโดนไฟในครัวย่างสักหน่อยเอาไงเพื่อนมาปะล่ะจะเดิน moonwalk หรือว่ายังไงโอ้โหตอนนี้ support เยอะมากคนดูเซิร์ฟนี้เขาเล่นกันเป็นทีมจัดแล้วตอนนี้จะเอายังไงผมจะขยี้ยูให้แหลกแล้วตอนนี้ไล่ต่อยเลยไปไหนจะไปไหนไปไหนมานี่นี่ไงแล้วผมก็ปาหินไปแล้วก็ขอที่ซ้ำเลยซ้ำหน่อยได้ไหมเพื่อนอ่ะเอาไงแล้วตอนนี้อ่ะ summon ลูกน้องหน่อยละกันนะคนมันเยอะใช่ไหมมา summon ลูกน้องแล้วหูลูกน้องโคตรเท่อะชอบลูกน้องจัดเลยตอนนี้เอาไงคิดว่าจะรอดงั้นเหรอไอเชฟกระทะไหม้แกเตรียมตัวโดนได้เลยแอนเอาซวยเลยเฮ้ยเลยนิดเดียวเองเอาไว้รอบต่อไปละกันนะแถมตอนขึ้นทีมนะครับผมเป็นแบบฟอนต์ลอยด้วยคนดูเห็นปะอย่างเท่อะเท่จัดแล้วตอนนี้โอ้โหเซิร์ฟนี้มันจะสามัคคีไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะผมว่าต้องฆ่าเอเลียแล้วแหละแล้วก็ stamina หมดอีกแล้วไม่นะ stamina ฉันหมดอีกแล้วตอนนี้ทำยังไงดีเอาไปว่าต่อยมั่วเลยละกันนะใครอยู่ใกล้ผมต่อยหมดเลยตอนนี้ไม่สนละผมไม่สนไม่แคร์อะไรต่อยเลยแล้วตอนนี้โอ้โห stamina เหลือน้อยมากแล้วก็อ้อยโดน stun จนได้ทำไมเซิร์ฟนี้มันเล่นเก่งกันจังวะเซิร์ฟนี้เล่นเก่งมากคนดูเพราะฉะนั้นผมต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วไปไหนไปไหนไอเอเลียสไอเอเลียสแกต้องโดนแกต้องโดนฉันไล่ฆ่าในตอนนี้แกต้องตายนี่ไงโอเคได้ไปหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ซ้ำแล้วก็ขออนุญาต summon ลูกน้องเลยละกันนะไอเซิร์ฟนี้มันเล่นเก่งมากงั้นผมก็ต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วโอ้ยโดน stun อีกแล้วเฮ้ยไอพวกกระทะโคเลคิงพวกนี้โอ้ยเซิร์ฟนี้เล่นเก่งจริงคนดูไม่ธรรมดาอย่างนี้ขออนุญาต summon ลูกน้องเพิ่มเลยเอาลูกน้องมาช่วยเคลียร์หน่อยซิสนามมันจะได้รกๆหน่อยแล้วตอนนี้อาเชฟไปไหนจ๊ะเชฟจะโดนหินผมไม่โดนหนอเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนฉันจะฆ่าแกให้ได้อะเพราะว่าแกนั้นยังไม่เคยใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ 5 นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดเซ็ตเจียมมุ้งมิ้งนั่นเองใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมเรียบร้อยติด slow แล้วใช่ไหมเพื่อนจะไปไหนจ้าทำไม skin นี้หินมันไม่เปลี่ยนนะคนดูเสียดายมากเลยอ่ะคือมันดูไฮเทคขนาดนี้มันน่าจะเปลี่ยนหินสักนิดสักหน่อยนะผมว่าแล้วตอนนี้เอาแล้วเขาเดินไปนู่นเขาคิดว่าผมจะไปทางไหนนะโอเครอดูอ้าวซวยเอ้าเขาไม่ได้อยู่นี่เหรอเขาไปไหนอ่ะเอ้าเฮ้ยเขาหายไปเลยโอ้เขาไปนู่นแล้วคนดูหูเดินไปโคตรไกลเลยเซอร์เกมนี้ทำไมเซิร์ฟนี้วิ่งกันเร็วเหลือเกินนะวิ่งไวกว่าผมอีกเรียบร้อยโดน slow ไปซะโดน slow งี้อ้าวโอ้ยยังจะมีคนช่วยนายอีกแล้วเนี่ยทำไมเซิร์ฟนี้มันสามัคคีกันจังเว้ยเซิร์ฟนี้คนสามัคคีเลยไม่ไหวแล้วไอเอเลียสเอเลียสก็ขยันฮิวเพื่อนจังเลยแป๊บนึงนะผมว่าผมต้องฆ่าเอเลียสก่อนยังไงก็ต้องฆ่าเอเลียสคนดูเวลาเหลือไม่เยอะแล้วแล้วอย่างนี้ผมก็ทำไงได้เวลาเดินไล่ล่าแล้วแกต้องโดนฉันฆ่าไอ้เจ้าเอเลียส monster แกเบียวปีศาจใช่ไหมฮะแกชอบไล่ฆ่าคนใช่ไหมฉันจะฆ่าแกเองโอ้ยซวย stamina เหลือน้อยแล้วด้วยคนดูแล้วเอาไงดีฆ่าเอเลียสคนนี้ก่อนเซิร์ฟนี้เอเลียสมันเยอะมากคนดูมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะเอาเอเลียสคนนี้ก่อนแล้วกันเอเลียสแกจะไปไหนฉลองปีใหม่เอาเพื่อนครบรอบ1 ปีใช่ไหมครบรอบ1 ปี Forsaken แต่ฉันก็จะปราบแกอยู่ดีเพราะฉะนั้นแกต้องตายซวยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงซวยซวยไอ้จับไม่โดนจับไม่โดนแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหต่อยไม่โดนเลยต่อยไม่โดนเลยมันคืออะไรโอเคต่อยโดนแล้วต่อยโดนแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้เอาไงมีคน stun ไหมไม่มีคน stun แต่ว่าพุ่งใส่เลยแล้วกันนี่ไงโดนไปซะแล้วก็เอาซวยเอเลียสโอ้โหแย่แล้วเซิร์ฟดีคนสามัคคีคนดูแต่ว่าผมก็จะฆ่าเขาให้ได้ผมจะฆ่าเขาให้ได้โอเคเรียบร้อยสวยเก็บไปหนึ่งแล้วนะครับผมจังหวะนี้เอาไงเอาเกตบล็อกผิดจังหวะนะเพื่อนบล็อกผิดจังหวะใช่ไหมงั้นก็ควบสองเลยแล้วกันนะเอาไว้เรียบร้อยโอ้โหเซิร์ฟนี้เล่นโคตรตึงมือคนดูเล่นโคตรยากผมต้องจริงจังในการไล่ฆ่าคนเลยผมต้องเปิดระบบไล่สังหารคนต้องใช้ระบบการkiller mode moment ได้ทำงานแล้วและตรงนี้เปิดมิติได้ด้วยจ้าเอ๋มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเอ้ยเขาที่เหลือไปไหนกันวะเนี่ยซวยผมหาคนไม่เจอเลยคนดูเขาไปไหนกันแล้ววะอ้าวอ้าวไม่เจอจริงนะเนี่ยอ้อเนี่ยเจอแล้วเอาดีเชเลสกี้แกจะหนีไปไหนฉันจะเป็นคนปราบแกเองอะรอบนี้เปิดโหมดนักล่าโหมดเลยว่าตอนนั้นแกต้องตายเอาซวยไม่โดนเอ้ยไม่โดนได้ไงแวแล้วตอนนี้เอเลียสจะโดนไหมไม่รู้เหมือนกันเอาว่าต้องมีใครโดนแล้วแหละตอนนี้โดนไปหนึ่งแล้วตอนนี้เรียบร้อยซ้ำไปอีกหนึ่งแล้วผมก็ต่อยซ้ำเลยแกตายแน่ไอเชเลสกี้ไม่ต้องห่วงฉันจะเป็นคนปราบแกเองอ่ะเพราะฉันคือ robot coolkid มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะมาเพื่อฆ่าแกแล้วตอนนี้อ้าวอยู่ตรงนี้สองคนเลยอย่างนี้อิ่มเลยหรือเปล่าพุ่งไปหาเลยเลยซวยไหมนะผมเลยแย่แล้วเวลาเหลือน้อยแล้วไปนะหุ่นยนต์สังหารจะมาตายเพราะจะมาแพ้เพราะไอ้พวกคนสามัคคีพวกนี้กันเหรอคนในเซิร์ฟนี้สามัคคีกันเก่งมากคนดูแต่ผมไม่ยอมแพ้ผมจะฆ่าเขาให้ได้ผมจะฆ่าเขาให้ได้เพราะฉะนั้นแกต้องตายไอ้เชเลสกี้ซวยไม่ทันไม่ทันแย่แล้วซวยผมรี stamina ก่อนเอาไงดีเอาไงดีเวลาเหลือน้อยแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วผมว่าต้องใช้ท่าไม้ตายพุ่งไปเลยไม่ถึงซวยซวยลูกน้องช่วยด้วยลูกน้องช่วยด้วยลูกน้องลูกน้องลูกน้องช่วยได้ไหมไม่ทันโอ้โหเซิร์ฟนี้เล่นโคตรเก่งอะคนดูสามัคคีกันดีมากโอ้โหมี support ทั้ง3ตัวเอเลียส3คนคนดูฮิวกันโคตรแรงเลยอ่ะเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยว robot ตัวนี้จะไล่ฆ่ามาอีกรอบนึง โดนแน่หวัดดีฉัน coolkid กลับมาอีกครั้งรอบนี้จะไม่ยอมแพ้แล้วรอบนี้แล้วหุ่นยนต์จะเอาจริงแล้วไอ้ทีมเมื่อกี้มันเล่นเก่งเกินไปหุ่นยนต์รับไม่ได้รอบนี้จะออกล่าพวกนายแล้วหวัดดีพวกนายฉันคือหุ่นยนต์ coolkid 010041440083452อันนี้คือเบอร์โทรหรือเปล่าเบอร์หุ่นยนต์หรือเบอร์โทรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแปลว่าฉันจะไล่ล่าพวกแกขออนุญาตแก้ตัวหน่อยแล้วกันนะเซตที่แล้วเล่นกันเก่งเหลือเกินอะรอบนี้ฉันจะไล่ฆ่าพวกแกให้หมดแล้วก็โอ้โหเทโตจังเดี๋ยวจะมีอารมณ์มาปั่นไฟอีกนะปั่นไฟเหรอไม่เกรงใจกันเลยนี่ไงตายซะโดนหินตาย <laughs> โดนก้อนหินฟาดใส่หัวตายชีวิตมันอนาถแท้แต่ไม่เป็นไรป่ะฉันคือหุ่นยนต์ coolkid ฉันมีหน้าที่ไล่ปราบมนุษย์ให้หมดสิ้นในโลกนี้เพราะฉะนั้นแต่ตายซะเอาซวยพุ่งวุดแต่ไม่เป็นไรผมก็จะไล่ล่าเขาต่อไปเลยละกันนะไอ้เกตวันนี้สิเพื่อฉันจะเป็นคนปราบแกเองแกจะหนีไปไหนฉันมาถึงตัวแกแล้วนะเอ้ยปาหินไปเอาซวยไม่โดนอย่างนี้เขาบล็อกหรือยังอ่ะบล็อกแล้วเอาต่อยเลยละกันนะแลกหมัดมาแลกกลับไม่โกงแล้วตอนนี้แกจะเอาไงแกก็จุกเก่งดีนี่นะเพื่อนเว้ยช่วงนี้รู้สึกเจอคนจุกเก่งเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ผมก็ต้องเอาจริงแล้วหรือเปล่าเอาพุ่งใส่เลยละกันนะแกจะหนีไปไหนฉันคือ robot coolkid ฉันสร้างมาให้เหมือน coolkid ทุกอย่างแต่ติดอย่างเดียวคือฉันนั้น อาจจะเล่นตึงกว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าฉันเปล่าพวกแกละกันนะเพราะฉันไร้ความรู้สึกไร้ความรู้สึกจริงหรือเปล่าแม้เมื่อกี้แพ้ยังหัวร้อนอยู่เลยไม่ใช่พวกมนุษย์มันไปไหนแววไม่รู้อ๋อเจอแล้วอยู่ตรงนั้นนี่เองจะไปไหนฉันเจอตัวแกรแล้วนะมันใครวะนะเกรดงั้นเหรออุ้ยเกรดสกีเท่จังเลยอยากหาซื้อบ้างอ่ะนี่ไงแล้วผมก็ตีไปก่อนทีนึงแล้วก็ปาหินไปนี่เนี่ยไม่โดนแล้วตอนนี้เอาไงเกรดแกก็บอกสิเพื่อนแกไม่บล็อกจริงเหรออ่านปุ๊บเนี่ยผมก็ต่อยหันหลังแล้วก็เอาเขาผลักเฉยเลยอ่ะเขาผลักอย่างนี้ไม่ดีเลยนะลูกน้องใกล้ถึงแล้วว่าเอาเลยไอ้เจ้าหุ่นยนต์คนนี้ไอ้คนนี้เขาไม่ยอมบล็อกสักทีเอาบล็อกแล้วบล็อกแล้วอย่างนี้ก็สวยงามนี่ไงผลักไปก่อนทีนึงแล้วแกจะเอาไง <laughs> เรียบร้อยโดนย่างตายคนดูมีคนตายเพราะโดนย่างแล้วนะครับผมโอเค epic มากเทโตตายเพราะหินส่วนเกตตายเพราะโดนย่างสดๆร้อนๆอะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลยแกจะหนีไปไหนไอ้พนักงานเงินเดือนน้อยฉันรู้ว่าแกนั้นได้เงินเดือนประมาณ2,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมแกนั้นอยู่กินยังไงวะน่าเงินเดือนได้แค่นั้นนะนี่ไงไฟเผาเลยอ่ะดูจากหน้าแกก็รู้แล้วว่ามันนั้นเถื่อนแค่ไหนฉันจะเป็นคนปราบตัวแกเองเพราะฉะนั้นชีวิตแกมันอนาถแท้ขนาดนั้นแกควรตายเพราะฉะนั้นลาก่อนแกต้องโดนย่างตายซะนี่จับได้แล้วบีบคอเลยเฮ้ยบีบคอโยนแม่โอเคเรียบร้อยเก็บไปแล้วนะครับผมไหนสวัสดีชาวโลกฉันจะปราบแกเองฉันคือ robot coolkid ฉันมีความสามารถเหมือน coolkid ทุกอย่างแต่ฉันนะไม่มีวันเหนื่อยจริงๆนะคนดูโอ้ยถ้าไม่มีวันเหนื่อยจริงโคตร OP เลยอะแล้วฉันจะเป็นคนฆ่าแกแกจะต่อยใช่ไหมนั่นไงฉันรู้ทันนี่ไงต่อยเลยละกันนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี 2026 วันนี้แหละ AI จะยึดครองโลกซึ่งวันนี้coolkid A I E I O E I E I O จะไล่ปาพวกแกเองแกจะเอายังไง ฉันจะเป็นคนต่อยแกแล้วตอนนี้แกจะบล็อกไหมไม่แกไม่บล็อกหรอกเพราะว่าแกไม่มีบล็อก แกยังไม่มีบล็อกแต่รอบต่อไปไม่แน่เอาบล็อกยังไม่บล็อกด้วยโอเคครับผมก็เดินขู่แห่เอาขู่แห่แล้วก็ขู่จริงเออนี่อย่าเจ้าสแกนเลยละกันนะแล้วฉันก็ปราบมนุษย์อย่างพวกแกได้หมดสิ้นอ่ะโฮโฮโฮบอกแล้วว่าอย่าสร้างหุ่นยนต์อย่างฉันมามีกันฉันจะยึดครองโลกอ่ะพลังแห่ง AI คือคริสบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่า AI ข้างบ้านคุณแน่นอนอ่ะถึงแม้ว่าอาจจะฉลาดไม่เท่า ChatGPT ก็เถอะนะเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมคนเรือแค่นี้อ้าวเฮ้ยเรือกัน3คนหายไปไหนกันหมดแวะ What เออแล้วผมต้องเล่นกับใครต่อ